ครับผม วันนี้พามาชมสินค้าเข้าใหม่ครับผม <coughs> เป็นชุดแปดคูณแปดครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นสายลำโพง ครับผม มีประมาณนี้ครับเป็นสายพ่วง ครับ สายพ่วงประมาณสิบกว่าเส้น แล้วก็ตัวยาวประมาณห้าเส้น ประมาณนี้ครับแล้วก็หม้อดึงไฟหม้อดึงไฟตัวเล็กสามสิบแอมป์ ก็จะมา เอา power mix พวก mix พวก power ก่อนเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ mix เป็น Alto ครับ Alto แปดช่องมีเอฟเฟก ครับ ตัวนี้ยอดฮิตครับตัวยอดฮิตตัวนี้ตัวละ สองพันสามร้อย ครับ อันนี้กล่องสามร้อยครับกล่องใส่ไม้ใส่อย่างนี้ได้ตัวนี้กล่องเฉพาะกล่องในสามร้อย mix ในสองพันสามร้อย แล้วก็ rack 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 มี rack ตัวนี้น่าจะเป็นสิบเจ็ดนิ้วครับลึกสิบเจ็ดนิ้ว ความสูง ความสูงของ rack ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ยู ครับ แปด ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้ว ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย มีฝาครบครับฝาหน้าหลัง แล้วก็ปลั๊กไฟ ของคมสัน ตัวนี้ หนึ่งพันเอ็ดร้อย ครับ ตัวนี้คอร์สใหม่มากครับตัวนี้เป็น ดี บี Mark ตัวนี้ขายแล้วครับ รอจัดส่งให้ แล้วก็จะเป็นทาร์ปอะตอม ตัวนี้เป็นทาร์ปอะตอม สามพันสองร้อย ครับ ตัวนี้ตัวละ หมื่นสองพัน มีสองตัวครับ หนึ่งตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็จะเป็น ทาร์ปเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้ตัว K ครับ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับตัวนี้ ท่านใดสนใจ สอบถามได้ inbox มาได้ครับ แล้วก็จะเป็น เสียงกลาง แหลมจะเป็น แหลมจะเป็นคอมห้าสิบของ เอ เอส ครับมีอยู่สี่ตัว แล้วก็เสียงกลาง เอ เอส สิบสองนิ้วตัวหกร้อยวัตต์ ตัวนี้ตัวหกร้อยวัตต์ครับโครงหล่อมีอยู่แปดดอก แล้วก็มี network นี่ครับ ตู้กลางแหลม นี่ครับมีแปดใบ บาร์แขวนมีสองตัวแล้วก็แหลมจรวดมี สี่ตัวครับ ก็จะเป็นเบสก็จะเป็นเทอร์โบ เทอร์โบสิบแปดนิ้ว ตัวนี้ไม้อัดไม้อัดแท้ครับยี่สิบมิล แล้วก็ดอกจะเป็น ดอกจะเป็นอินทนนท์ครับมีอยู่แปดดอก ตัวนี้เจ้าของว่าเดิมๆ อินทนนท์ครับนี่ มีแปดดอก ท่านใดสนใจตัวไหนสอบถามได้ครับ ประมาณนี้ครับของเข้าใหม่ แล้วก็ของ ตัว ที่ไว้ในโกดังก็จะเหลือประมาณนี้ ตัวตัวนี้รอส่ง นี่เราส่ง ก็เหลือตู้ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เราโอนมัดจำครับแผ่นดินไหวสี่ใบ ตัวนี้ออเดอร์สี่มีหกใบ กลางแหลม สิบสองนิ้วสองคูณหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น บี พันครับสองเหลือสองใบ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งคูณหนึ่งตู้ใหม่สองใบชุดสองใบชุดสี่ใบ เอฟฮอน ประมาณนี้ครับผม นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ เดิมเดิม เดิมๆครับ ดอกเดิมๆสวยๆ คอมห้าศูนย์ครับ มาแน่นๆพร้อมบาแขวน